จะมาทำอะไรกันคะ
กินขนมญี่ปุ่น
รีวิวขนมญี่ปุ่นใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โห เยอะจังเลยอะ่ะ เยอะมากเลย ไหน อันนี้คืออะไร โมจิหยดน้ำ
เห็นอีกแล้ว เรื่องนี้อยู่เป็นไดกันเห็น
มันคือหยดน้ำ
นี่อ๋อ ไปแล้วเหรอ อร่อยไหม ไปแล้วหนึ่งชิ้นอะ
หนูมาลองรีวิว
เขารอนานแล้ว
อืมอันนี้คืออะไร โอเค
เยลลี่
มึงไปโทรหาเอจากหน่อย
เยลลี่
นิ่มๆ
แล้ว
โทรไปเบอร์ไปบุ
แล้วอะไรอีก โอ้โห โอ๊ย
ขนม
ไหนมีอะไรอีก
อันนี้
โอ้ อันนี้ก็มีด้วยเหรอ
อันนี้ใช่
โอ้โห หมี เยอะแยะเลยอ่ะอืมอะไรมั่ง
ก็กุ้งแช่เนี่ย
โด
อ๋อ
แช่บุเป็นเห็นว่าหนูเห็ด
โซ
โดโซะอ่ะ อันนี้คืออะไร นี่คือเยลลี่ อ๋อ เยอะแยะเลย ของญี่ปุ่น
เอ้ยนี่
ปลาลองด้วยนะ
อร่อยไหมเปรี้ยว
อืม
ขอเราขอลองชิมอันนี้น่ะ อันนี้แหละโคตรเปรี้ยวเลยเนี่ย
อืม
อืม
เบา อันนั้นของพี่ว่ากระป๋องใคร
ดูอ่ะ
เอาพ่อเร็วๆแชร์ให้เขาหน่อย
ล็อกกันนะล็อกแล้ว
อืมเดี๋ยวเอาไปให้
หนึ่งเก้าเก้าสองห้าห้า
ฮะ
หนึ่งเก้าเก้าสองห้าห้า เปรี้ยว
ใบซากุระเหรอ ดอกซากุระ อร่อยไหม
อืม
หนึ่งเก้าเก้าสองห้าห้า
แต่ว่ามันเปรี้ยว
อ่ะพ่อแชร์ยังไงหนูแชร์ไม่เป็น
โอเค โอเค บ๊ายบาย
บายบาย
จุ๊บๆด้วยสิ
ถ้าแชร์นี่เขาจะเข้าผิดทาง.